ซาละเปาไส้หมู ร้านเดิมนะคะห้าแยกสี่แยกหอนาฬิกา เชียงราย สำหรับแม่ก็สิกินถ้วยที่สองนะคะบะหมี่เกี๊ยวแห้ง เจ้า เติมน้ำเกาลงไปเลย
เดี๋ยวเราจะ ทำแบบแม่ไหย่น้อย
แซ่บคักแซ่บแน่ เส้นอืดแล้วค่ะ
ครับผม
จะกินไหมคะลุง
กินกินครับลุงต่อทานอยู่แล้วครับ
<laughs> ลุงต่อก็อัพคลิปไม่ทันแม่ไหย่น้อย กินเองถ่ายเองมือเดียวนะคะ ก็แบบ อร่อยมาก ของเขาสุดยอดอ่ะ อร่อยทุกอย่าง ซาลาเปาใส่บักไงนึง ไส้เยอะแยะเลยอ่ะ เกี๊ยวก็เป็นเกี๊ยวนะ ไส้เต็มเต็มเน้นเน้นนี่
ยอด
ชามที่สองนะคะ เกี๊ยวแห้งนะคะ
ยอด
เรื่องอ้วนเอาไปที่หลัง กินก่อนแล้วค่อยว่ากันไหมไปสวีเดนมันก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะเราไม่กินใช่ไหม
ใช่
มีแค่เมืองไทยนะจ๊ะ
อยู่สวีเดนมีไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะต้องทำกินเอง สั่งเกี๊ยวแห้งมาก เอาน้ำจากแก้วน้ำเปิดเกามาเทใส่ ซัดเลย ของเขาไส้เป็นไส้เลยนะพี่
อืม
หมูเป็นหมูอ่ะ แล้วเส้นเขาคือบะหมี่ไข่ก็คือบะหมี่ไข่จริงๆเราไม่ได้กินแบบเหลืองๆที่เราเห็นนะนั่นมันสีนะ
เส้นบะหมี่นี้เขาต้องทำเองนะ เพราะมันเสร็จเลย
อร่อย เล็กแต่เหนียว
อืม
ลุงเด่นไม่มารับก็ช่างนะง่วงแล้วนะทีนี้อิ่มแล้ว
ติดงานอยู่มั้ง เดี๋ยวคงมาละ อยู่ไกลไหมครับรีสอร์ท
แกบอกว่าออกจากนี่ไป10 กิโลบ้านแก
อืม
ที่เราให้เอารีสอร์ทเพราะว่าถ้าแกดื่ม ก็ไม่ต้องมายุ่งกลับมาส่งเราใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องกลับมานอนโรงแรม
อืม
เราอยู่รีสอร์ทข้างๆเราก็เมาแล้วเราก็หลั่นล้าไปนอนได้เลยไง
พอเรากินเราทำกับข้าวเราก็ปล่อยคลิปไปคลิปหนึ่ง
ปล่อยคลิปทำแล้วก็ปล่อยคลิปกินแล้วก็คลิปนั่งเฮฮากันมันได้หลายคลิปอยู่แล้วแบ่งเป็นช็อตเอา โอ้อิ่มมากเลย
อร่อยไหมคุณลูก
อร่อยครับ ไส้ฉ่ำ
ใช่อะไร
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากอ่ะใช่ ก้อนเบ้อเร่อเลยใช่ ไม่แพงด้วย20โอมากเลย อิ่มแล้วค่ะสองสวยอยู่นะคะ แล้วแจกจ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บ